ฟุตบอลโลกครับโซนแอฟริกาใต้ครับวันนี้เนี่ยคู่ที่น่าสนใจวันนี้ครับนัดอยากแนะนำให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างเอสวาตินีครับปัจจุบัน 159 ของโลกครับส่วนทีมเยือนอย่างแคเมรูนครับอันดับที่ 49 ของโลกครับวันนี้จากแนวต้านเนี่ยผู้มาเยือนอย่างแคเมรูนครับพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บุกมาครับชนะเท่านั้นและ1เมล็ดไม่เพียงพอตัวชาไปข้างหนึ่งต้องชนะขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดครับถึงจะได้เฮเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับในความคิดเห็นของนัดเนี่ยสมควรเลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างแคเมรูนครับด้วย ranking ด้วยชื่อชั้นด้วยคุณภาพของตัวนักเตะเป็นทางด้านแคเมรูนที่ดูดีกว่าชัดเจนครับประกอบกับภาพรวม5เกมหลังสุดจากทุกรายการเอสวาตินีครับเจ้าบ้านเนี่ยก็ถือว่าผลงานไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการครับพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 และเสมอ 1 ครับเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างแคเมรูนที่มีผลงานที่ดีกว่า 5 เกมหลังสุดจากทุกรายการครับพวกเขาสะดุดแพ้ไปเพียง 1 เกมเสมอ 1 เกมและเก็บชัยชนะไปถึง 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุดครับและอย่างที่บอกในเรื่องของชื่อชั้นเป็นพวกเขาที่ดูดีกว่าชัดเจนครับ2ทีมนี้ครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ในกรุ๊ปดีครับแคเมรูนนะครับ4เกมที่การแข่งขันเนี่ยปัจจุบันหลังจากฝูงในกรุ๊ปดีกับการเสมอ2เกมและชนะ2เกมครับส่วนทีมเจ้าบ้านครับอย่างเอสวาตินีปัจจุบันครับรั้งอันดับบ๊วยของกรุ๊ปครับอันดับที่6ครับ4เกมที่การแข่งขันก็ไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไปทั้ง4เกมเพราะฉะนั้นคุณภาพโดยรวมครับแล้วก็ผลงานในรายการนี้เป็นแคเมรูนดีกว่าชัดเจนวันนี้พวกเขาชนะได้แน่นอนครับไปลุ้นเมล็ดที่2เพื่อเฮกันพอสำหรับคู่นี้ครับแนะนำให้เลือกมองทีมเยือนอย่างแคเมรูนได้เลยครับคู่ที่2ครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลโลกครับ 2026 โซนแอฟริกาครับวันนี้จะเป็นเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านของไลบีเรีย 145 ของโลกวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของตูนิเซียอันดับที่ 52 ของโลกครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับทีมผู้มาเยือนเนี่ยอย่างตูนิเซียถูกมองว่าดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้ต้องบุกมาและชนะให้ได้ถึงจะได้เฮ สำหรับคู่นี้ครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาวันนี้ครับเลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างตูนิเซียได้เลยครับในรายการนี้ครับเป็นการเจอกันในกรุ๊ป H ครับปัจจุบันทีมเยือนอย่างตูนิเซียรั้งอันดับที่ 1 4 เกมในรายการนี้พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยส่วนไลบีเรียครับเจ้าบ้านในวันนี้เนี่ยปัจจุบันรั้งอันดับที่ 3 ในกลุ่ม H กับการที่ 4 เกมชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกมครับจะสังเกตเห็นว่าทีมเยือนอย่างตูนิเซียเนี่ยพวกเขาทำได้ดีกว่าในรายการนี้แม้ค่ำคืนวันนี้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทมาเล่นเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่คุณภาพโดยรวมรวมไปถึงชื่อชั้นของตัวนักเตะแม้จะไม่ได้มีผู้เล่นหลักๆครับที่มีชื่อชั้นติดหูแต่ว่าสุดท้ายครับเกรดฟุตบอลของพวกเขายังคงดีกว่าวันนี้เชื่อว่าจะบุกมาและเบียดเอาชนะเจ้าถิ่นอย่างไลบีเรียได้อย่างแน่นอนมองไปที่ตูนิเซียได้เลยครับเป็นเกมระหว่างแอฟริกากลางครับ135ของโลกวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนครับของมาดากัสการ์อันดับที่116ของโลกครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ใกล้เคียงกันสุดๆกับเงื่อนไขเสมอไหนเสมอกันครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาวันนี้อยากให้วัดใจครับแอฟริกากลางได้เลยครับค่ำคืนวันนี้ไม่แพ้ไปอย่างน้อยและมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะ
ที่ 3
อย่างมาดากัสการ์ได้ด้วยครับเจ้าถิ่นอย่างแอฟริกากลางครับในกรุ๊ปนี้เนี่ยจะเป็นเจอกันของกรุ๊ป I นะครับก็จะเป็นทางด้านของมาดากัสการ์4เกมนะครับทีมเยือนเนี่ยชนะ2เสมอ1และแพ้ไป1เกมครับส่วนแอฟริกากลางครับก็4เกมชนะ1เสมอ1และแพ้ไป2เกมครับก็ถ้าเป็นในกลุ่มนี้มาดากัสการ์เหมือนจะทำได้ดีกว่าแต่พอย้อนไปดูในเรื่องของสถิติโดยรวมต่างๆเนี่ยผลงานค่อนข้างใกล้เคียงกันสุดๆทั้ง2ทีมครับจาก5เกมหลังสุดจากทุกรายการของพวกเขาเองเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงทีมละ1ครั้งครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึง4ครั้งจาก5ครั้งหลังสุดแต่หากย้อนกลับไปดูครับจุดที่น่าสนใจครับคู่นี้ไม่รู้ว่าเป็นบอลแพ้ทางกันหรือเปล่าเพราะ Head to Head ครับที่เจอกันมาเนี่ย3ครั้งหลังสุดเป็นแอฟริกาครับที่สามารถเอาชนะมาดากัสการ์ได้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับแอฟริกาปิดประตูแพ้และมีโอกาสถึงชนะได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มองเจ้าบ้านอย่างแอฟริกากลางได้เลยครับค่ำคืนวันนี้ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้แล้วครับเอาเป็นว่าชอบทีมไหนตามมาได้เลยส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้ตัว VIP ชุดอัลบั้มสวยๆเปิดใจมาเจอกันในชมรมได้เลยครับทางเข้าอยู่ตรงนี้วันนี้ขอให้ทุกท่านเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ